สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเว คิตัง เสยโย ยาจายัง อิตรา ปชา อัตตทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สัญญะตะจาริโน เนวะเทโวนะ คันธัพโพ นะมาโร สหะ พรหมุนา คีตัง อะปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะ ภะคะวะตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเธนะ เอถะ ตุมเหมา อะนุสสะเวนะมา ปะรัมมะปะรายะ มาอิติกิรายะ มาปิฏะกะสัมปะทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อาการะปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชฌานะขันติยา มาภัพพะรูปะตายะมา สะมะโน โน คะรุ ยะถาตุเมเห อัตตะนาวะชะเนยยาถะ อิเมธัมมา อะกุสะลา อิเมธัมมา สาวัชชา อิเมธัมมา วิญญูคะระหิตา อิเมธัมมา สะมัตตา สะมาทินนา อะหิตายะ ทุกขายะ สาวัตตันติ อะถะตุเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเห อัตตะนาวะชะเนยยาถะ อิเมธัมมา กุสลา อิเมธัมมา อะนะวัชชา อิเมธัมมา วิญญูปะสัฏฐา อิเมธัมมา สะมัตตา สะมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเห อุปะสัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปะนิ อุปะนียาติ ชีวิตะมะปะมายุง ชะรูปะเนตัสสานะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขมาโน ปุญญานิ กะยิราถะ สุขาวะหานิ อุปะนียะติ ชีวิตะมัปปะมายัง ชะรูปะนีตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขมาโน โลกามิสัง ปะชะเห สันติเปกโข โยทะกาเยนะสังคะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะ เปตัสสะ สุขายะโหติ ยังชีวะมาโน ปะกะโรติปุญญัง ธัมโม หะเว รักขติธัมมะจาริง ธัมโมสุจิณโณ สุขะมาวะหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจิณเณ นะทุคคะติง คัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขารา อนิจจาติ ยะถาปัญญาจะปัสสติ อะถะนิพพินทะติทุกเข เอสะมัคโค เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทะติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทะติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคัณเหยยะ อปัณณกัง พะหุงเว สะระณัง ยันติ ปัพพะตานิ วะนานิจะ อารา มะรุกขะเจตะยานิ มะนุสสา ภะยะตัชชิตา เนตังโข สะระณังเขมัง เนตัง สะระณะมุตตะมัง เนตัง สะระณะมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ สะระณังคะโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสะมุปปาทัง ทุกขัสสะจะ อะติกกะมัง อะริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสะมะคามินัง เอตังโข สะระณัง เขมัง เอตัง สะระณะมุตตะมัง เอตัง สะระณะมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นานวาคา นานวาคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อะนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อะนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อะสังหิรัง อะสังกุปปัง ตังวิทธามะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหาริมาตาปิง อะโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดกิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชะรัง อะนะตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ภยาธิธัมโมหิ ภยาธิง อะนะตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มะระณะธัมโมหิ มะระณัง อะนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสะระณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมัง กะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภะวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เอวัง อัมเหหิ อาภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ยี่สิบห้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิททุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภะปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อะระหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยา เทวะตา สันติ วิหาระวาสินี ถูเป คะเร โพธิคะเร ตหิง ตหิง ตา ธัมมะทาเนนะ ภะวันตุ ปูชิตา โสตถิง กะโรนเตถะ วิหาระมัณฑะเล เถราจะ มัชฌา นะวะกาจะ ภิกขะโว สารานิกา ทานะปะตี อุปาสกา คามาจะ เทสา นิคะมาจะ อิสสรา สัปปานะภูตา สุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะ อัณฑะสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ฐาตุจิรัง สตัง ธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆ โหตุ สะมะโควะ อัตถายะจะ หิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัทธัมโม สัพเพปิ ธัมมะจาริโน วุตติง สัมปาปุเนยามะ ธัมเม อะริยัปปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา แปล ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะ ญาณัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะ ภาคิโน โหนตุ สัตตานันตาปะมาณกา เย ปิยา คุณะวันตาจะ มัยหัง มาตาปิตาทะโย ทิฏฐา เม จาปยะทิฏฐาวะ ทิฏฐาวา อัญเญ มัชฌัตตะเวริโน สัตตาติฏฐันติ โลกัสมิง เต ภุมมา จตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโลการา สังสรันตา ภวาภเว ญาตังเย ปัตติทานัมเห อนุโมทันตุเต สยัง เยจิมัง นัปปะชานันติ เทวาเตสัง นิเวทยุง ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในภูมิในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ